โอเค สวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมขอเบาเสียงแป๊บ อ่ะ วันนี้ผมจะมาอ่าสอนวิธีการบินเครื่องบินนะครับ หลายๆคนอาจจะยังบินไม่เป็นเนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมจะเสกเครื่องบินมา นี่ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปบินกันเลยนะครับ และหลายคนอาจจะรู้แล้ว อันนี้ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อทำให้ อ่า คนที่ยังไม่รู้นะครับ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆขึ้นมาถ้ามันเป็นเนินอย่างเงี้ย มันจะไหลนะครับ คือ Q กับ E เนี่ย คือ rudder เว้ย เขาเรียกว่า rudder นะ ซ้ายขวาเห็นไหม up down ก็คือถ้า S อะเห็นไหม S อะเดี๋ยวผมกด space bar คือเบรกนะ โอเคเบรกก่อน ถ้า S อะมันจะ up ก็คือขึ้น ถ้า W อะมันจะลงเว้ย โอเค ไป เดี๋ยวเราไปบินกันเลย เดี๋ยวดูว่าผมจะรอดไหมนะฮะ ไป looking นะครับ ของ ของ อ่า ของ อุ้ย <laughs> ของเมาส์นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับผม นี่ ไม่ ง่ายๆครับ ไม่ยากเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ใช้ rudder เลี้ยวนะครับ ใช้ อ่า Q กับ E นะครับ เลี้ยว โอเค ง่ายๆ ง่ายๆ ไม่ยาก นี่ อันนี้ดาว นี่เห็นไหม ผม ผมตีลังกาได้เลยเนี่ย <laughs> ไม่ยากนะครับ เพราะว่าผมมีประสบการณ์ในการเล่นเครื่องบินบังคับอยู่นะครับ เห็นไหม ง่ายๆครับ ไม่ยาก เออ มันดีอย่างนี้นี่เองนะฮะ นี่เขาเรียกว่าลูปโลนะฮะ โอเคเนี่ย ภาพสวยนะ <laughs> วนลูปวนลูป สนุกสนุก คนที่อยากจะขับเป็นนะครับ ลองมาเล่นในโหมด อ่า ออฟไลน์ก่อนนะครับ จะได้รู้ว่า เฮ้ย มันขับยังไงนะครับ อ่า มันไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะขับไปดูฝั่งนู้นแล้วกันเนี่ย อันนี้คือผมปล่อยเลยนะ ผมไม่ได้จับคีย์บอร์ด ไม่ได้จับเมาส์เลยนะฮะ คือถ้ามัน มันขึ้นแล้วมันก็จะขึ้นอยู่อย่างเงี้ย โอ้ย เห็นไหม จะลงตรงนี้มารันเวย์นะฮะ โอเค หัวทิ่มไป ป๊าบ อืม ไง เล่นท่าสักนิดหนึ่ง เห็นไหม ยากเลย ง่ายๆนะฮะ อ่า โอเคก็เบาหน่อย เบานะครับไม่ต้องดับ อ่า คือจะลงลงรันเวย์อ่ะ มันต้องใช้เทคนิคหน่อยนะครับอันนี้คือผมขับครั้งแรกนะเพื่อนๆผมไม่ได้มาอวดนะว่าผมไม่โอ้โหมึง ขับ เป็นแล้วมึงก็ มา อย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับคือผมมี การเล่นเครื่องบินบังคับ อยู่นะครับของจริงอ่ะเครื่องบินบังคับอ่ะเออเห็นไหม ง่ายๆลงเนียนๆนี่อ่ะ ไม่ยากนะเพื่อนๆ ถ้าจะหยุดก็กด spacebar นะครับ เตะปะมันก็จะหยุด แต่ถ้าเราปล่อยอ่ะ เห็นไหม Q กับ E นะครับจะเป็น rudder ของเครื่องบิน อ่า ไปบินกันต่อ อืม ขึ้นสวยๆขึ้นสวยๆแล้วตีลังกาเลยฟ้าบ เป็นไงหนู เป็นไง อืม อย่างเฟี้ยว บินอย่างนี้ บินให้หุ่นยนต์มันดูสักหน่อย บินให้หุ่นยนต์มาดูสักหน่อยเฉียวหุ่นยนต์สักหน่อยเนี่ย ว้าไม่ได้แดกกูหรอก นะไม่ยากนะนะเพื่อนๆสนุกสนุก กด spacebar อ่ะกด spacebar เลยก็ได้มันจะดับเครื่อง จะเบรกกันแหละ เฮ้ยเฮ้ยมันจะตกบินไปอืมเห็นไหม ยากโว้ระเบิดแล้วอย่างนี้เฮือ <laughs> นะเพื่อนๆเครื่องพังไหมเนี่ยเครื่องพังแล้วโอเคประมาณนี้เพื่อนๆไม่ยากนะครับสนุกสนุกถ้าเพื่อนๆอยากจะ ลองมาขับนะครับก็ผมแนะนำให้เข้าโหมด ออฟไลน์ก่อนนะครับแล้วก็ลองฝึกดูเนาะไอ้เครื่องบินหน้าโง่พังอยู่ตรงนู้นได้ยังไงไปไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ